สวัสดีจากอ่างห้วยยางค่ะเพื่อนๆ ลมเย็นเย็นแกดูหญ้าเถอะดูหญ้าผิวลม หญ้าผิวลมสวยงาม ไอ้แมวจะไปโคกกวดวันนี้หาดูดอกไม้หน่อยเลยแวะอ่างห้วยยาง เอาวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆดู อ่างห้วยยางน้ำแห้งมากนู่นดอกบัวอยู่ตรงนู่นเด้อเพื่อนๆเด้อดอกบัวอยู่นู่นนู่นไกลๆนู่น ดอกบัวอยู่นู่นนู่นกินปลากันนู่นเขานั่งกินปลากันนู่นน่ะตรงต้นจามจุรีใหญ่นู่นกินปลากัน เที่ยวอ่างห้วยยางเด้อเพื่อนๆเอ้ยลมอย่างเย็นเลย ดูต้นหญ้าเถอะ ต้นหญ้าเล่นลมดูเถอะ ลมแรงมาก ลมเย็นมาก ต้นหญ้าเล่นลมโอ้สวยงามสวยงาม ออกมา อาหารหูอาหารตาหน่อยวันนี้ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจากอ่างห้วยยางค่ะเพื่อนๆดูก็พัฒนาดูเขาทำไฟให้อย่างดีเลยดู ดูเสาไฟเขาเถอะ เนาะเจริญมากเลยบ๊ายบายจ้า